สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย ดูสิ วันนี้เที่ยงนี้คุณตาวิถีไทยเอาต้นไม้อะไรมารีวิวอีกแล้ว คล้ายๆต้นเงินไหลมานะ หรือ singhonium แต่เป็นคนละสายพันธุ์ อันนี้เป็นสายพันธุ์ธรรมดา นี่นี่นี่สายพันธุ์ธรรมดา singhonium เงินไหลมาพันธุ์นี้ ก็มีความโดดเด่น สวยไม่แพ้เงินไหลมาด่างขาว ด่างชมพูเนาะนี่คือเงินไหลมาอีกประเภทหนึ่งเห็นบ่นี่นี่นี่ คุณตาวิถีไทยซื้อมาแล้วก็ยาวเฟ้ยเบิ่งโน้โผล่นี่นี่ อันนี้คุณตาวิถีไทยเอาขึ้นมาจากนี้เนาะนี่เอาขึ้นมาจากนี้ เอาขึ้นมารีวิวตรงนี้เพื่อให้สิได้เห็นกันชัดเจน เขาเป็นต้นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งเนาะที่เลื้อยขึ้นไปเรื่อยนี่ตัวนี้ก็เลื้อยขึ้นไปเรื่อยเนาะ อ่า ที่ อย่างน้อยๆกับชื่อของเขาก็เป็นมงคลเงินไหลมาเห็นไหม โบราณเพิ่นบอกว่าเฮาปลูกต้นไม้อะไรที่มีชื่อเป็นมงคล มันก็สิเป็นมงคลท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เออเออ ฟังนุเงินไหลมาเห็นบอกสามคำชัดๆเป็นมงคลแน่นอนอืมประการที่สอง เป็นต้นไม้สวยงามประดับสวยงามใบของเขานี่เป็นเอกลักษณ์เห็นบอกเป็นเอกลักษณ์เป็นเช็คแฉกคือคือกริด คือกริดเนาะเอออันนี้เป็นอันนี้เป็นปลายกริดอันนี้เป็นเป็นด้ามที่เป็นงอๆออกมาจับเห็นไหมนี่เออ คือกริดสวยงาม ประการที่สามเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเนี่ยคุณตาวิถีไทยเออ ต้นไม้ทุกชนิดต้นไม้ใบหญ้าแต่ละประเภทแต่ละชนิดนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้คลายออกซิเจนออก เหลียวมาเบิ่งด้านขวามือพัดโบกแดง คล้าพลอยไพรินเนาะนี่นี่ บอกว่าสิเป็นต้นพลูด่างนะ หรือจะเป็นต้นอันนี้พวกต่างๆต้น ว่าน อะไรต่างๆเนาะ หรือว่าเป็นขมิ้นชันโชคเก้าชั้นก็ดีภูฉลุที่อยู่ด้านนี้หรือมาด้านนี้นี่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  นี่ต้นที่กำลังสูงตะง่านอยู่นี้ต้น บัวสวรรค์ ต้นบัวสวรรค์ คุณตาวิถีไทยแยกออกมาเนาะ ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ singhonium เงินไหลมาพันนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ คลายออกซิเจนออกมา เห็นบอกมีลมพัดเย็นๆนะ สูดอากาศก็มีแห้งนะ ลำดับต่อมา คุณครู หลายท่าน เอาต้นเงินไหลมานี้มาใช้มาบูรณาการในการเรียนการสอน ในบทเรียนโดยเฉพาะในวิชาศิลปะนี่ เอาละนักเรียนวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีนะ singhonium เงินไหลมาอีกชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยงามและโดดเด่นไม่แพ้ต้นเงินไหลมาประเภทอื่นๆนะ คุณครูอธิบายไหน บ้านใครมีบ้างยกมือขึ้นสิมาสันอืมเงียบบ่มีไผยก เด็กชายวิถีไทยนั่งอยู่ทางหลังห้องคุณครูครับ ผมไม่แน่ใจที่บ้านของคุณตา มี singhonium ต้นนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีหลายประเภทหลายชนิด มีทั้ง singhonium ด่างขาว singhonium แคระเพิ่นว่าโอ้เด็กชายวิถีไทยคือหุ่นจักรแท้มีทั้ง singhonium ด่างชมพูและ singhonium ด่างขาวเพิ่นว่าเออปฏิโท คักคัก มาในระดับมหาลัย อาจารย์กสิมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาบอกว่าเอาละสัปดาห์นี้พวกเธอไปหาข้อมูลต้น singhonium หรือเงินไหลมาประเภทนี้แหละประเภทธรรมดานี่แหละนี่ใบสีเขียว อ่าออกสีด่างๆตรงกลางนี่แหละนี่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 พันนี้แหละไปหามาว่าซั่น มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะอ่าเป็นของต่างประเทศนี่ชื่อว่าอะไร อ่าเป็นของไทยชื่อว่าเงินไหลมานี่อ่า ใครเป็นคนตั้งชื่ออันนี้ว่าง่ายๆไปไปหาข้อมูลมา ลักษณะนิสัยลักษณะพิเศษ การเพาะปลูกการ อะไรการแยกต้นนี่วิธีการอ่าเห็ดแบบไหนตัดเอา กิ่งที่มีรากไปนี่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 มีรากไปนี่ตัดเอาไปปักชำได้นี่นี่ ตัดเอาไปปักชำได้เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเห็นไหมนี่เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมา แยก แล้วก็ เอาไปขายเบิ่งเนาะ ในหนังสือที่พวกเธอไปหามานี่ข้อมูลไปหามานี่ ต้องพูดถึงการใช้ประโยชน์เอาไปจำหน่ายเอาไปปลูกเพื่ออะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าพุ่นนะ ปาทิโทเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ได้เออ คัก บัดนี้นอกจากจะเอาไปรวบรวมเป็นหนังสือเป็นเล่มแล้วพวกเธอยังให้โหลดลงในอินเทอร์เน็ตใน Instagram ในเว็บไซต์ YouTube Facebook ไลน์ TikTok นะ ทีนี้ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้น singhonium เงินไหลมาพันนี้ประเภทนี้ก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ singhonium ประเภทนี้เนาะใบแหลมๆแบบนี้นะ ไปหามาอืมเออไปหาเบิ่งได้บ่ว่าสิอยู่แห่งหนตำบลใดของอ่าทั่วทุกมุมโลกก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้ถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะ singhonium เงินไหลมาพันนี้ นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้และไม้เศรษฐกิจแล้วยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณนะและก็เป็นต้นไม้แห่งการสมนาคุณพร้อมนะบริษัทห้างร้านจัดกิจกรรมขึ้นเนาะสิ้นปีเชิญลูกค้า วี ไอ พี ทั้ง วี ไอ พี ทั้งบ่ วี ไอ พี มากินข้าวนะกินข้าวน้ำซ้ำปลาเลี้ยงตอบแทนว่าง่ายๆไปอ่าหลังจากที่จับฉลากกินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วโฆษกพิธีกรก็ออกมาหน้าเวทีฮัลโหล test test แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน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 มีเอ็กโคจักน้อยเสียงโฆษกเพิ่นยังม่วนนะ <laughs> หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วแล้วขอเชิญผู้ที่สนใจอยากได้ต้นไม้มงคลมงคลคนคนคนรับต้น singhonium หรือเงินไหลมาคนละต้นต้นต้นครับท่านท่านข้างเวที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 สั้น <laughs> เออคุณยายท่านหนึ่ง เอฟ ซี ของร้านนี้นะ เอฟ ซี ยายขอสองต้นได้ไหมพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อ singhonium เงินไหลมาต้นนี้มันสวยมากดูรูปลักษณ์ของเขาแล้วเป็นใบเหมือนกริดแหลมๆสวยงามนักแลดูแล้วมันสดชื่นเย็นหูเย็นตาเพิ่นว่าเออที่สำคัญเป็นต้นไม้มงคลด้วยว่าซั่นปาทิโทเอาไปเลยยายว่าซั่น <laughs> เออเอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกล ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเที่ยงวันนี้ก็คือเงินไหลมา อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ท่านผู้ชม